อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อไสวคร
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ับ
อ่ามื้อนี้ ไปตามตัวมา
เออบ่ได้มีเวลาเนาะ
<laughs>
มันเฮ็ดงานหลายอย่าง
วันนั้นเจอกันบอกว่าดับอะไรนะ
ตะแปด
ฮะ
พ่อไสวให้ดับแปดมาก่อน
ตะแปด
ให้ดับแปดนะ
ใช่
วันนั้นให้ดับแปดนี่บนล่างหรือว่ายังไง
ล่าง
บนล่างเลยหรือล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว ดับแปดล่างอย่างเดียว
แม่นครับ
อืม และนี่ตั้งแต่วันนั้น3-4 วันแล้วนี่ได้คำนวณออกมายัง
คำนวณออกอยู่ผิดเฮ็ดผิดเฮ็ดแล้ววันผิดเบิดเฮ็ดผิดกับบ้านไปเลยเฮ็ดผิดมันเลย เลขเด่นน่ะเฮ็ดผิดหมด
ก็เลยมาวันนี้เปลี่ยนไหม
ไอตัวเด่นนี่ผิดหมด
ผิดหมดเลย
ตรง
เฮ็ดใหม่น่ะมันเฮ็ดมันจับบ่ถึงไหม
<laughs> มันจับ
ว่าถึงอยู่เนี่ยมันจะค่อยไล่ตัวผิดตัวนี้
อ่
ครับ
บวกผิดไหม
า อ่า
มันเป็นหาก็เฮ็ดลงเป็น4ไปแต่บักห้าเนี่ย
ครับ
มันก็เลยบ่ได้กันนะบัดนี้
เออ
ผิดหมดขีดแล้วขีดอีกเฮ็ดแล้วก็ผิดคือเก่าไหมเฮ็ดอีกผิดอีก
อ่า ครับ
เออมันสิเป็นตาบ่ล่ะ
อืม อ่ะ
งวดนี้คือเป็นแบบนี้คือสิผิดผิดถูกถูก
บ่ งวดนี้ นะ
เอาล่างก่อนเนาะ
เอาล่างก่อนล่างก่อน
บนเนี่ยบนนี่ตอน บนเนี่ยมันว่าเดียวหาไว้หลังหน่วยกับสองไว้หลังหน่วยอย่างนี้ มันสิแม่นบ่
ว่าจะให้ตารางก่อนบ่
ไอ้ล่างข้างบนล่ะแต่ว่า หาเนี่ยสงสัยสองก็ยังสงสัยอยู่เนี่ย มันเฮ็ดเป็นเฮ็ดหลายสูตรเนาะมันก็บ่เข้ากันเลขไปตัวทีบบ่ได้
อืม
เลขไปทั่วทีบ
ครับ
เลขบ่เข้ากันเลยไปเอาจับเด่นบ่ได้เด้
อืม
ก็อยาก ให้มียักเทียอยู่เราไปเพราะว่าเที่ยนี้มันเฮ็ดงานเนาะมันบ่มีเวลาที่เฮ็ดยามคืนก็กินยาประสาทแล้วหลับเลย
ครับ อืม
ประสาทหน้านะกินแล้วก็ง่วงเลยมันต้องไปยามกลางคืนบ่ค่อยได้เฮ็ด
ครับ
วันนี้
ตัวยามเว้นนี่ เฮ็ดถือเด้อเนี่ยมื้องวดนี้เฮ็ดผิดเฮ็ดถือเอา
อ่ะ
บนเอาเต็มบนก็ได้
ตัว
บน594เนาะตัวเดียว
บน594
594 95เดี๋ยวแต่เอาตัวเดียวนี่นะบนน่ะ
594
ตัวเดียว
ตัวเดียวซ้ำนี่
นะ
อืม
มันก็ให้ไปก่อนเดี๋ยวหาจังไดก็สิโทรมาบอกเพิ่นอีก
ครับ
ให้ตัวเดียวก่อน
ให้ตัวเดียวก่อน 594
เด้บนน่ะ แม่น94 9 96 94 95 96ก็ละสามตัว
สอง
สองตัวไหม
สองตัวสองตัว
94 95 96เด่นไปที่เก้า
94 95แล้วก็96
แม่น
94 95 96
บ่
แม่น แต่ก็มักสองเลยดิ92ตัวนึงแต่ว่า บ่ให้ดอกเนาะ
อืมเอาซ้ำนี่เนาะ
ให้คิดดีๆก่อน
ให้คิดดีๆอีก
92นี่คิดดีก่อน
ว่า ยังชัวร์อยู่ไหมใช่
94 95
96
96
เดินมาที่96
เน้นไปที่96
นะ
เน้น96
นะ
อืม
เรียงล่างเอา
ครับ
3กับ2
ครับ
2กับ3จะเอาตัวไหนดี
นะ
ล่าง
3กับ2
นะ เอา เป็น6
3
กับ 2จะเอาตัวไหนดี
2
เอา7เอา72 73
ล่าง72
7 2
กับ 73
แล้วก็62ตัวหนึ่ง
แล้วก็ 62 ล่างเนาะ
นะ พอ หลังอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
3
ได้ถือแน่นอนคือว่าที่ไปแน่นอนก็
แล้วก็
ครับ
62
วันที่แรกเดียว0นี่ แต่เอา0กับ07เอาไปเอา70
70อีก
บ่
เพิ่ม
ถ้าเอา0นะ
อ๋อถ้าเอา0
แต่คนก็บ่ได้เอาได้บ่
นี่ไม่เอา
มันหลายตัวเลยดิ
ก็เอาแต่3กับ2เลยเป็น73 72
3กับ 2จะเอาตัวดีแต่นี่เนี่ยคิดว่า จะเอาตัวไหนลงดีจะเอา3ดีกว่าเนาะ
เอา3เนาะ
แต่ว่า3บนบ่มี3บนดับ
อืม
ขาดพุด
3บนดับ
นะ
บ่มา
ล่างก้อยเน้นตัวใด
3 บนไม่มา
1 3 7 3 7 3ตัวเดียว
ครับ
อะไรครับ
มันมีเท่านี้เนี่ย
เอา
เอ็มให้ได้เท่านี้
มีทำนี่แหละ เอา
แปดมันก็ดับไปเลยข่อยเลยว่าเอาแปดตอนนี้ น้ำบอมนี่เป็นยังไง
บ่มีปากกาแดงบ่
อ่ะ
ก็ต้อง
เอาเลยตามนั้นเลย
ตามนั้น
ตามนี้นะ
โอ้
เสียงรถ
เป็นยังไง
เสียงรถไหม
เขากรรมการมันบอมีอย่างผิดเพี้ยนข่อยถ้าข่อยเฮ็ดเบิ่งก่อน
อืม
อันนี้ตัวเด่นข่อยเฮ็ดไว้แล้วเนี่ย
ตากรรมการมาพอดี
นะ
ตามกัน
โอ
เฮ็ดผิด้อีกใครเฮ็ดผิดอีก
เหตุผิดอีก
ตรวจสอบกันตัว
ข่อยจะโทรมาบอกอย่างอีกทีนึงอะเนาะ
ไม่
ครับ
บอกให้เฮ็ดผิดอีกนะเนี่ย เฮ็ดตามเรื่องผิดตามเรื่องไอ้หวานนี่เนี่ย
อ่า
ผิดอยู่เอาขนาด ขีดแล้วก็อ้าวตัวนี้มันผิด
ครับ
ว่าสิใส่เลขหามันไปใส่เลขสี่เนี่ย
<laughs>
อ้าว
ไปแล้ว
สมองนี่ใส่บ่อยเลยสมองไปบ่อยเลย
<laughs> ต้องพักผ่อนแล้วต้องพักผ่อนแล้ว
ยามคืนก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
<laughs> เอาจี
ตรวจสอบแล้วแต่ พ่อไสวบุรีรัมย์
เออ
บน
นี่เก่าเลย
5 9 4
มาเก่า
เม็ดเดียว
อืม
มาเก่าก็ทุนนะบนแต่ว่าที่บอกว่าหลักสูตรว่า
ครับ
ถ้ามีก็มี02
ครับ
94 95 96
แบบนี้อ่ะ
ล่าง3กับ2 72 73 62 ซ้ำนี่ตัวนี้
แม่
แม่นอันที่สองอ่ะ02บนอ่ะ
บนวิ่งหนัง
นี่เก้าให้เก้ากับศูนย์แล้วจะให้ตัวเดียวเก้า
บนวิ่ง9กับ0
แม่นปกติพ่อให้เก้า
ไปยังดอก
โอ้พ่อให้ศูนย์
เนาะ
จับปักหลักเอา
ปักหลักเอาเนาะ
ปล่อยก็บ่ได้ให้ดีนะมันหลาย
แม่น
ครับเอาเนี่ย
ตัวบด
ครับ
มันสีมันมุน
โอเคเอาโซ่ให้เอา
ถือว่าบ่รอดของมันเนี่ย
ฮะเอาลงอีกนะ
สิบ่รอดเนาะเอาให้พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ คิดดีๆคิด
คิดดีๆ
บ่ได้
อยู่ละ
บ่ได้ว่าให้พี่น้องคิดเจ้าของนั่นแหละต้องคิดนะ
คิดให้ดีๆไว้ดิ
ปล่อยพี่น้องคิดดีๆว่าจะซื้อหรือบ่ซื้อลงทุนหรือบ่ลงทุนนะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าให้เบิ่งว่าระหว่าง3กับ2เนี่ยมันสิมาตัวไหน
ไอ้คิด เออ
ที่ล่างเนี่ย
ครับ
แต่
มาแน่นอนนะเอาไป3 2
บอกว่าบนดับ3
ดับ 3
ใช่ไหม ล่างดับ0เอ้ยดับ 8นะครับแล้วก็ตัวเน้นๆตัวเน้นๆ3ตัวก็จะมี5
ดับ8
5 9 4นี่แหละแล้วก็ตัดออกมาแต่ว่า2ตัวก็จะเป็นเน้นอยู่ที่บน96ด้วยนะครับเพิ่มเติมเนาะ
นั่น 96 96
นะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับข้างล่างก็ตัวเน้นก็คือ
3 กับ 2
3กับ2
ปักหลักไว้
ปักหลักไว้ จะเอาอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนชอบตัวอื่นคือ3กับ2จะมาหลักหน่วยคิด
นะ มาแน่นอน
อย่างนั้นมาแน่นอน
ไม่รู้ว่าจะมา3หรือ2เท่านั้นเอง
ไม่รู้จะมา3หรือ
เออ
เอาพ่อเอาลงครับ
2 นะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดู
แม่น
ครับ มา
แล้วก็ บอกเจ้าตัวด้วยไปคิดดีๆ
คิดดีๆให้คิดดีๆนะเพราะว่า
<laughs> เออ
ลงทุนเงินลงทุนน้ำเจ้าของเนาะ
ครับ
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 มากกะซื้อ
มักกะซื้อ
บ่มากกะผ่าน
บ่มักกะผ่านเนาะ
เนาะ
อ่ะขอบคุณ
แต่ว่าแตะบุยก็ซื่อๆสิ
เออ
เพื่อก็ลงหน้าลงหลัง เพื่อก็ได้
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
นะ
ขอบคุณพ่อไสวมากครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับเฮงๆปังๆนะครับ1ไลค์1แชร์